สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheNumber9Channel นะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราอยู่ในเกม FIFA ONLINE 4 นะครับ วันนี้ครบรอบ 2 ปีกับทางด้านFIFA ONLINE 4 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาร่วมรุ้นกิจกรรมกันนะครับ วันนี้ผมจะเติมเงินไปทั้งหมด 1,000 บาทนะครับผม รุ้นกิจกรรมทางด้านรวยสุขและก็รวยทรัพย์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมจะมีทางด้านกล่องรางวัลรวยสุขนะครับผม แล้วก็จะมีกล่องรางวัลรวยทรัพย์นะฮะ ถ้าเปิดกล่องแล้วได้ตัวโบนัสเนี่ยครบ 5 อันเนี่ยผมเลือกเป็นไอคอนทั้ง 2 อันเลยนะเดี๋ยวผมจะสุ่มเปิดนะฮะเป็นทางด้านกล่องรวยสุขก่อนนะครับผม ทีละ 1 ครั้งก่อนให้ครบ3นะฮะแล้วก็จะเปิดทีเดียวเลยเป็นทั้งหมด3เป็นทั้งหมด100ฮะจะเล่นทางด้านของรวยทรัพย์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวตอนแรกเราเปิดก่อนนะ1ชิ้นนะครับว่าจะได้อะไร ตรงนี้เรามีเศษตังค์เหลือนะครับมันเลยมีเงินค้างอยู่เหรียญค้างอยู่ทั้งหมด103นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพิ่มอีก2นะครับผม ดูดีว่าเราจะได้อะไรกันวันนี้เราก็จะเปิดทีเดียวแล้วไปลุ้นในเกมเลยว่าเราจะเปิดได้ไอเทมอะไรนะครับผม มา สุดท้ายละ ดูดิเราจะได้อะไร อ๋อ มาตอนนี้ทีละ100เลยผมจะ เป็นรวยสุขก่อนดีกว่าในเมื่อครบรอบ2ปีแล้วเราต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่งมา100ครั้ง ดูดิจะได้อะไร จะได้อะไรโอ้โหเกลือ เกลือแน่นอน ได้การ์ดมา20ใบแล้วก็ บวก4มา2ใบแล้วก็เงิน50ล้านอีก16ใบโอ้โห เกลือกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว 1,000 บาทแต่เรายังได้ในส่วนของตัวทางด้านกดรับเหรียญรางวัลการ์ดต่างๆในปีต่างๆตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วเรากดรับไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เราจะได้เป็นหัวใจสะสม1ดวงนะฮะ แลกรับ ตัว เขาด้านกุญแจไทยรีเจนได้นะฮะและตอนนี้ ตั๋วตรงนี้เอามากด สุ่มได้แต่ก็ต้องใช้ทั้งสองฝั่งนะครับผมใช้ทั้งฝั่งของรวยทรัพย์ และก็รวยสุขนะครับในการเปิด เดี๋ยวส่วนที่เหรียญที่เหลือ20เหรียญเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นไปทางด้านรวยทรัพย์เผื่อว่าจะได้ทางด้านโบนัสตรงนี้มาไปหมุนเหรียญกันนะ อ๋อ10 ครั้ง ได้บวก5มา รุ้นรับบวก5นะเฮ้ย ผมได้ไอคอนว่ะ เฮ้ย10 ครั้งผมได้ไอคอนว่ะ โอ้โห แม่งสุดจริงโอ้เติมเพียง 1,000 บาท โอ้ฝั่งรวยทรัพย์ผมได้ไอคอน บ้าไปแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ครบรอบ2 ปีอะไรที่คุ้มจริงๆโอ้โห โอ้คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วแล้วเราต้องไปดูว่าเกลือหรือเปล่านะครับในตัวเกม เดี๋ยวตอนนี้เรามาลุ้นเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ก่อนโอ้โห บอกเลย พูดไม่ถูกอ่ะ เฮ้ยโอ้เติมเพียง 1,000 บาท โอ้ตั้งแต่เล่นเกมมานี่ต้องขอบคุณ ทางด้าน FIFA ONLINE 4แหละโอ้โหผม เฮ้ยเป็นไปได้ โอ้โห ช็อกช็อกช็อกไปเลยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้กดตรงนี้ก่อนเลยกัน ผมไม่รู้อะไรละผมว่าผมคุ้มแล้วโหเงิน500อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมกันต่อนะครับผม ครับตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับตรงนี้คือไอเทมที่เราได้รับทั้งหมดนะครับซึ่งว่ามันจะมีทั้งด้านไอคอนด้วยนะครับการ์ดนี่ไงที่เราได้รับนะครับโอ้โหพูดลิ้นพันเลย ตื่นเต้นจริงๆโอ้โหเดี๋ยวเรากดรับกันเลยดีกว่านะตอนนี้เงินเรามีอยู่ที่3 ล้าน 3,000 ล้านนะครับผมกับอีก100นะฮะเป็น 3,100 ล้าน ตื่นเต้นไม่หายนะการ์ดไอคอนอยู่ดีๆมันก็โผล่มาแค่10 ครั้งอะ <laughs> กดรับแล้วอะเดี๋ยวเรากดอย่างแรกคือเป็นกดเงินก่อนนะฮะ450นะครับ แล้วก็เป็น200 ล้าน1ใบนะฮะมันจะมีในส่วนของตุ500 ล้านด้วยเหรอ เฮ้ยได้ตอนไหนวะแล้วก็มา400 ล้าน แล้วก็ตัว150 ล้าน2ใบนะครับผม เดี๋ยวหลักๆเราจะมาเปิดตัวที่เป็นในลักษณะของตัวรุ่นบวก5แล้วก็ปีของ BOE นะครับผม เป็นหลักก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวเราดูก่อนนะฮะว่าตรงนี้เรามีอะไรที่ต้องเปิดเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม อ่ะมา เราลุ้นในส่วนของตัวปี BOE บวก4ก่อนนะฮะ ตัว stack 85 เป็นลุ้น4ปีเลยนะฮะลองไปดูว่าจะได้อะไร มา เฮ้ยวิ่ง PLH เบอร์10อ๋อวาดารามา อ๋อ บวก2ฟูมาเชียอย่าหวังว่าจะเจอกูในทางด้านไอคอนนะ จบแค่นี้นะ แล้วก็มาดูในตัวของโอ้ยมี90บวก5เน้นๆเลยนะ แล้วก็มีสุ่มปีนี้อ่ะสุ่มตรงนี้ก็ได้ กดไป1ครั้ง เป็น multi-class นะฮะ stack 90บวกโอ้โหมาสเก่าเสีย โหแรมซี่ โอ้ PR มาโอ้โหเดินเลย New Generation เฟอร์นันโตเลส ตายห่าละ แล้วก็มาตรงนี้ดีกว่า stack 80นะลุ้นตั้งแต่บวก1ถึงบวก5ตั้งแต่ stack 80ขึ้นไปนะฮะ มา โอ้เดินมาเลยโอ้โห ตาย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  มีอะไรเพิ่มอีกอะ มีตัวนี้กับตัวนี้ผมเร่งไปที่ตัวนี้ก่อนเลยกันนะฮะ ตรงนี้มีให้ลุ้น1ใบมา เฮ้ยนาโปลี โอ้สเปน เกลือตรงนี้ดีกว่าเกลือตอนไอคอนแล้วกัน มา ตรงนี้เป็น multiclass จะมีอยู่4ปีนะฮะลุ้นตั้งแต่บวก3ถึงบวก5 stack 90 ขึ้นไป ลอง ลุ้นกันดีกว่า เอ้ย LH วิ่งมาเบอร์19 อิตาลี โบนุชีโอ้ย มา เรายังลุ้นอยู่ ลุ้นตรงนี้ให้หมด stack 90นะลุ้นบวก1ถึงบวก5 BBOE มา โอ้โห เดินมาเลย เฮ้ย มัน ปนปีเหรอวะ มันขึ้นว่า multi เหรอวะ โอ้โห มานะแต่ตรงนี้เป็นใบสุดท้ายนะฮะ เป็นบวก5เน้นๆมันเขียนว่าเป็น multi แต่มันไม่ขึ้นเว้ยเฮ้ย มันไม่ขึ้นปีบอกชัด มึงหลอกกูนี่หว่า โอ้โห มึงมีแค่ลูก มา เปิดก่อน โอ้โห วิ่ง โอ้ อังกฤษ ใครวะ เฟอร์ดินานด์โอ้โห230มีอะไรให้กูลุ้นเพิ่มไหมเนี่ย บวก4ป่ะ เผื่อจะได้ กดไปเลย2ใบ เผื่อจะได้ LH บวก4กับเขา โอ้ มาเลยสีคุ้นๆ สีฟ้าฟ้า สีคุ้นๆ โทนี่โครส มาดูเพิ่ม ไม่มีแล้วมั้ง พอเถอะ พอแล้วเนาะ มา เรามาอยู่การ์ด ไอคอนละ เป็นใบแรกที่ผมเปิดจากกิจกรรมนี้ได้เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราต้องลุ้นว่าจะเปิด เราออกก่อน เหมือนเป็นการหลอกล่อให้เขาไม่รู้ว่าเอ้ย เราจะเปิดนะ เผื่อมันแรนดอมตัวที่ไม่ดีมาให้ ผมจะทำการออกเลย ออกจากหน้านี้ใหม่ เดี๋ยวผมเข้าใหม่ มันเข้าเกมใหม่ๆอ่ะแบบ เปิดรับสิ่งดีๆนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมเปิดเลย นี่2ปีปุ๊บเราไม่สนใจเราเข้าไปที่การ์ดไอคอน แล้วเตรียม มา นับ1ถึง 1000 เฮ้ย นานไป เดี๋ยวเรากดเลย เดี๋ยวรอจังหวะ รอจังหวะ รอจังหวะ ดวงดี EA Sport แล้วกด วิ่ง วิ่ง เฮ้ย ไม่ใช่โกดีละ วิ่ง เฮ้ย อังกฤษ ใคร CF แลมพาร์ด โอ้ 6,000 เอง ก็ยังดีเป็นแลมพาร์ด ผมหวังสูงไป เอาแล้วครับ วันนี้เราจบที่แลมพาร์ดถือว่า ไม่เกลือนะครับผม กับเงินที่ได้แล้วก็กิจกรรมที่ได้แล้วดันได้การ์ดไอคอนเข้ามาเปิดนะฮะ เดี๋ยวยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Number 9 Channel นะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงเรามีโอกาสเติมเงินหรือเปิดกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับผม ถ้าไงตรงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ